อาตั้งใจเนอะเข้าปรรษาสินนี้เป็นสินที่สามแล้วได้ให้พากันตั้งอกตั้งใจคงตนทุกทุกคนสร้างบำเพ็ญบารมีเราสะสมไว้ความดียังจะได้พบปะพุทธเจ้านะคำว่าตั้งใจที่ไม่ได้พบปะใดได้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะสีลปะลมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาสีละอุปปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสีละปัลมัถะปัลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาติณบัดนี้จะได้แสดงในสีละปัลามี คือพระพุทธเจ้าของเราเมื่อเขาสร้างบำเพ็ญบรารมีรักษาศีลเป็นอันความบริสุทธิ์ที่สุดเลยในยุคสมัยเมื่อตัวของท่านเป็นภมนาลอดแปลว่ารักษาศีลของตนที่บริสุทธิ์ที่สุดหาที่เปรียบไม่ได้ เมื่อเขายัางเป็นคนหนุ่มกุมมารอยู่เป็นคนที่รูปล่างสวยงามมีลัศมีออกในภกายแต่ว่าไม่ได้เป็นปุริสาลาัคณะแต่งามที่สุดตั้งผิวพันวันนะ,ทา,ะทางลัศมีทางหลุบล่างสมส่วนทุกประการ ในทางเกิดในฐานฐานะอันสูงเป็นรามอันผู้ใหญ่ที่สุดทางตระกูลพอ่อทางตระกูลแม่จนความเล่าลือมดทั่วโลกว่าพมนณลอดเป็นคนที่มีรัทธิและลูกงามผิวงามที่สุดในโลกกษัตริย์ต่างๆกตง็ต่างคนต่างเดินไปชมลูกกายของพมนณลอด เห็นแล้วก็ขอกับพ่อแม่ของเขามั่นขอให้เป็นลูกเขยของข้าไม่ให้เอาคนอื่นให้เอาลูกสาวของข้าเศรษฐีมาก็อย่างนั้นพรามมาก็อย่างนั้นกษัตริย์ต่างๆมาก็อย่างนั้นพ่อแม่เราเกิดความทุกข์ใจโอ้ลูกนี่จะตายคราวนี่แน่นอน ไม่ต้องสงสัยเขาจะฆ่าแน่นอนคันเอาคนนี้คนนั้นเขาจะฆ่าขันเอาคนนั้นคนนี้ก็จะฆ่าต้องตายแน่นอนเลยลูกชายเลยเห็นพ่อแม่ได้รับความทุกข์ลำบากเลยถามว่าพ่อแม่เอ๋ยอย่าไปทุกข์เถิดเรื่องของเหล่านี้ลูกจะแก้ไขเองเอาลูกจะแก้ไขอย่างไร ขอให้พ่อแม่อนุญาตให้เพ่อแม่อนุญาตแล้วก็จะแก้ไขให้ได้ทันทีพ่อแม่อสุลแล้วจะรูปพิธีมาความคิดคมอ่านของลูกจะแก้ไขวิธีไหนพะว่าเท่านั้นแล้วผมนารอดก็เข้าไปในห้องกจลูนอนาปานุสติระลึกถึงลมหายใจเข้าออกกับระลึกถึงบารมีของตน ที่ได้สร้างบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อันนีกชาติเลยองค์ชาญเกิดขึ้นทันทีบริบุญได้ทันทีก็ออกมาลาพ่อแม่บอกว่าจะหนีไปอยู่ทางไกลไม่ใครๆได้พบปะได้ทางนั้นพ่อแม่ก็บอกว่าไปเถอะลูกขอให้พ้นภัยอันตราย ก็เลยชานไปเลยทันทีก็ไปลงกลางมหาสมุทรลงไปแล้วก็นิมิตรประสาทอยู่ใต้พื้นมหาสมุทร <c oughs> ตนของตนบำเพ็ญบรารมีอยู่จนตลอดไปถึงเจ็ดวันก็ออกมาบินสะบัดข้างหนึ่งเอาไปฉันทำอย่างนั้นอยู่จนตลอดกันมา ในเมืองมิถิลามีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อลาชื่อว่าอังคติราชเป็นความเห็นผิดว่าโลกหน้าไม่มีตายแล้วก็ละลายกันไปผู้ต้องการจะมาเกิดก็ต้องมาเกิดกันไปผู้ไม่ต้องการเกิดก็ละลายไปเหมือนควันบุหรี่ขึ้นท้องฟ้า ผู้ที่เป็นลูกสาวนางวิละนางลูกสาวพนลงมาจากสวรรค์แปลว่าในร้อยดอกไม้ได้พวงมาลัยลอกพวงหนึ่งถวายอินาทาศิลาได้ชิมหกปีในเมืองมนุษย์ระลึกชาติของตอนในโลกหน้ามีและผู้ คนทั้งหลายศีนาทิบดีทั้งห้าผู้เสนาธิบดีผู้ต้นผู้ใหญ่ชักชวนให้ผมพากันไปหาบัณฑิตนักปลาทั้งหลายจะได้แนะนำสั่งสอนพวกเราจะได้มีกันเกิดแก่เจ็บตายในโลกจะได้สร้างบำเพ็ญความดีของตนต่อไปภายข้างหน้า เสนาธิบตีผู้ที่สามข่าศีลิศแล้วนี่ได้เป็นคนข้าควายข้ามาตังแต่อายุชิ26ปีจนได้ถึง75ปีแล้วข้าก็ตายจากนั้นก็ได้มาเกิดวัดิวนี้เองไม่มีโลกหน้าบุญบาปไม่มีข้าควายว่าเป็นบาปทำไมข้าถึงไม่ได้ไปตกนรก ว่ามีนรลกข้าต้องการอยากจะเกิดข้าก็ได้มาเกิดบัดเดียวนี้เองได้เป็นเสนาธิดีผู้ที่สามผู้ที่ทำกินเลี้ยงความหากษัตริย์ผู้นั้นแปลว่าได้เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ที่สุดตนของตนรึกึกชาติผลหลังในทุกประการ ได้ไปเอาทรัพย์สินเข้าของที่ฝังไว้แล้วในพื้นเอาขึ้นมาแบ่งปันลูกปันหลานคนนั่นคนนี้มดทุกคนในชาติกูลของเศรษฐีจะแกะว่าข้าผู้ที่เป็นเศรษฐีไม่ได้ทำสิ่งอะไรว่าจะไปตกนรกก็ไม่มีว่าจะไปสวรรค์ก็มีข้ายังไนมาเกิดเป็นมนุษย์แปลว่าโลกหน้าไม่มี อันนี้เปลวความเห็นผิดของเขาโตวาทีกันอยู่ตลอดเป็นนิดผู้ที่เป็นลูกสาวลางรุดยานางว่าต้องมีโลกเบื้องหน้าเอากันอยู่อย่างนั้นตลอดกันมาเป็นนิจาก,การเศรษฐีคู่อย่างหนึ่งวัดชักชวนให้ไป หาเครื่องการพน,นันมาเล่นสนุกสนานจะได้มีความพระล่าเริงตลอดไปผู้หนึ่งวอต้องไม่ดีอย่างนี้ไปหาสาวน้อยหนุ่มมาบำเลอกันคัดเลือกมานางสาวมีที่ไหนในประเทศของเราและต้องหาเงินคํำให้เขาใช้าจานกินได้ตามความสบายใจ คนหนึ่งว่าเน้นการพะน,นั้นอย่างสนุกสนานที่สุดคนหนึ่งว่าอย่างหนึ่งคนหนึ่งก็ว่าอย่างหนึ่งเกษตรนาที่บุตรีผู้ใหญ่นะว่าต้องไปหาบัณฑิตผู้ที่รู้จักโลกนี้โลกหน้าผู้รู้จักความดีและความชั่วประกันใลยไดต่างคนต่างก่งแย่งกันอยู่ตลอดเป็นนิส พยาอังคิเตลาผู้จะเป็นกษัตริย์ในเมืองมิถิลาคนนี้แปลว่าข่าวโลกหน้าไม่มีบุญบากไม่มีความดีชั่วไม่มีคนเราเกิดขึ้นมาแล้วต้องอาศัยหากินของตนต่หาใครหาได้ถูกต้องล็อกจังหวะคนนั้นก็ลํำรวยขึ้นมาได้ คนไหนหาไม่ถูกต้องคนนั้นก็ต้องทุกอย่างอันนี้ได้เก่โลกต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปต่เกไปหาอาจิลกะอจิลกะบวชมาได้แล้วได้ยี่สิบห้าปีทนทานอยู่คนเดียวมันมีผ้านงผมทนทุกข์ลำบากอยู่ตลอดเป็นนิด ต้องดังไปเสียงตลอดกันไปถามตะเกตะเกกว่าข้าพเจ้าดัดแปลงใจของข้าเพื่อต้องการให้ได้เกิดที่ความจุดหมายที่ต้องการปรารถนาโลกหน้าเนี่ยไม่มีบุญบาปไม่มีนรลกสวรรค์ไม่มี คนเราต้องการอย่างไรต้องไปอย่างนั้นเพราะอาตมาต้องการอยากให้เกิดที่จุดของตอนอย่างใดก็ต้องดัดใจของตอนอยู่อดทนตลอดกันมาแน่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 เขาบวชมานานแล้วถึงยี่สิบห้าปีเขาทนทานเขาก็เห็นอย่างนี้ตลอดไปอันมือว่าโลกหน้ามีเห็นความเห็นคนดูใครจะเชื่อเล่า ผู้พ่อว่าให้แกน,นางลุจจาอันอย่างนั่นตลอดไปเป็นนิสโตวาทีกันอยู่ตลอดกันไปวันหนึ่งละดูร้อนขึ้นไปตากอากาศอยู่เบื้องบนยามกลางคืนลูกสาวก็เลยเอพ่อในสันเป็นมิสาทิฐิความเห็นผิดว่าโลกง่าไม่มีเลยสักเทเทพระเจ้าทั้งสี่ทิศ ขอให้ภูมิลิธานุภาพอำนาจในโลกจงมาทรมานสั่งสอนพ่อของข้าพระเจ้าผู้ความเห็นผิดในเวลาปฏินีทถจะมีอยู่ที่ใ,ใดสถานใดใต้พื้นแผ่นดินบนอากาศก็กันในใดขอสักเทเ้าพระเจ้าเท่านั้นเองความไหว้วนของนางลุกยาและพมนาล แสงสว่างตุ้งไปถึงทันทีผมนรลอก็ลุกขึ้นจากที่สม,มาธิก็ขึ้นมาจากพื้นใต้มหาสมุทรก็ชาญมาทั้งบนอากาศก็มายืนอยู่ในที่บนหัวสูงที่กว่ากษัตริย์ทางลูกสาวนี่นี่พ่อมาแล้วพอ่อเอ้ยมาแล้วนี่นี่ว่าลูกหน้าไม่มีอย่างไรพู้พ่ออ้า เออท่านมาจากที่ไหนมาจากโลกหน้าทำไมตัวท่านยังยืนอยู่ได้ดอกบัวบานลับโอ้อันนี้สงทานทำไมผิวพรรณของท่านยังสวยงามโอ้อันนี้สงทานทำไมท่านยังอยู่ในอากาศได้เล่าอันนี้สงสินอันนี้สงการเมตตาอยู่อย่างนี้ตลอดไปเมื่อวานอย่างนั้นแล้ว่ะ โลกหน้ามีจริงไหมมีจริงถ้าอย่างนั้นข้าพระเจ้าจะขอหยิมเงินท่านสามพันตำลึงเมื่อข้าพระเจ้าไปแล้วข้าพระเจ้าจะใช้เก้าพันตำลึงท่านจะให้ไหมให้แต่ว่าขอถามมหาบุพพิตรก่อนบัดเดี๋ยวนี้ในพระนครนี้มีขอกขังเรือนจำของนักโทษมีไหม มีโทษอะไรที่เขามาติดขอกติดขังโทษตีพ่อตีแม่ก็มีโทษรักซุกจึงของสิ่งของก็มีพวกโทษแห่งการยักยอกเข้าของก็มีโทษแห่งการป้นวีก็มีโทษแห่งการหลายอย่างหลายประการโทษแห่งเป็นหนี้เป็นฉินไหมไหมมีถมงไป บัดเดี๋ยวนี้คือจองนี่เจ้าสินเขามาทวงนี่ไหมเอาทวงได้อย่างไรนักโทษเหล่านั้นต้องกินข้ารัฐบาลนุ่งผ้ารัฐบาลรัฐบาลต้องเลี้ยงดูตลอดทุกรายการมันได้อะไรกันแล้วไม่มีอะไรแล้วเจ้าของนี่ทวงก็จะได้กันอย่างไรเออมันเป็นด้วยเหตุใดเพราะเขาเป็นคนที่ ไม่รักษาระดับความดีทุกประการนั่นเองนี่ละทันใดพระมหาบุพิทที่ทวงต้องการหยิบเงินกับอาตมาว่าสามพันตำลึงเด๋ยวนี้พระมหาบุพิทสินไม่มีทานไม่มีเมตตาไม่มีสงเคราะห์คนเข่าคนเก่ไม่มีไม่มีอะไรเจ็ดอย่าง ตนของตนนั่นเองไม่ได้ถือความเห็นผิดอยู่ในจิตของตนตลอดเป็นนิจการเมื่อตายแล้วก็ไปตกขอบขังโลกหน้าอาจจตมาจะไปทวงนี่ได้อย่างไรพกเป็นคนจิตขอบขังแล้วเอาอะไรมาใช้ให้อาตมาแล้วเพราะว่าอย่างนั้น่ะตะแกก็เลยหมดหนทาง โอกระทานอย่างนั้นก็ให้ข้าพระเจ้าทำอย่างไรจึงเจะเห็นโลกหน้าผมนารอดเสงเนมบอกว่าหนึ่งการให้ทานสองมีเมตตาสามสงเคราะห์คนเท่าคนเก่เกทุนสลาสราคำค่าต้องดูแลกันไปจะไปใช้สัตว์ทั้งหลายที่อายุเก่แล้วตจงปล่อยให้อยู่ตามยักรรมของเขา สีตนของตนนั่นเองต้องเป็นคนภูม,มีสินอยู่เสมออยู่จนตลอดไปและการแบ่งปันมีตลอดกันไปเป็นนิดจิตของตนจึ่งจะของใสสะอาดจึงจะได้ไปโลกหน้าเหมือนกับอาตมาที่ยืนอยู่บนอากาศในเวลาบัดจวนี้เองเมื่อเทศให้อย่างนี้แล้วอิทาอังคติละ ผู้เป็นก,กษัตริย์นั่นเองได้ตั้งใจคุกเขาขึ้นมากราบไหวพรมนรอดขอสมทานกติกาสัญญาสัจจะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นต่อไปข้าพระเจ้าจะรักษาสินห้าข้าพระเจ้าจะรักษาสินอุโปโดถึงวันแปดคำสิ้าคำตลอดไปใน,นชีวิตและจะมีการแบ่งปัน และมนุษย์ทางหลายสงเคราะคนเท่าเก่และสัตว์ทั้งหลายหาหนะที่เก่แล้วจะไม่มีการทรมานและให้เขาป่อยอยู่ตามนัยตกรรมของเขาพวกช่างพวกมาพวกโคทั้งหลายถ้าเกตั้งสัจจะอย่างนี้แล้วผมนาลอกก็ได้เทศนาสั่งสอนที่จงแสดงให้ตนของตนเจริญ เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเป็นนิดตนของตนได้เป็นพระมหากษัตริย์มาในเวลาบาัดนี้คุณสมบัติความดีที่ได้สะสมกันมาแล้วได้เบืองหลังแต่ก่อนเก่าอาดีตเป็นมาราตะเสนาคนที่เห็นว่าโลกหน้าไม่มี ชีวิตแล้วเขาฆ่าควายจะอายุจริงหกปีเป็นความจริงอายุเจ็ดสิบห้าึงถึงได้เลิกในการฆ่าควายแต่ว่าหลังหุ่นไปอีกเขาได้ปฏิบัติปฏิเจกับพุทธเจ้ากับพ่อของเขาเมื่อตายชีวิตนั้นได้มาเกิดเป็นคนฆ่าควายตายจากคนฆ่าควายนี่แล้ว เขาได้มาเกิดเป็นเสนาธิบดีเขาตายจากเสนาธิบดีนี่แล้วเขาจะได้ไปตกนรกสวยบาปกรรมของเขาที่ทําความชั่วไว้แล้วอันนี้ได้แก่เสนาธิบดีผู้ที่สามผู้เสนาธิบดีผู้ที่หนึ่งผู้นั้นเขาักไปในบัณฑิตในชีวิตของเขาเป็นมาตลอดเป็นนิดเขาจึงมีความคิดความอ่านอยู่ตลอด เสาะแสวงหาหนทางของตนต่อไปภายงหน้าคือความสุขความสวัสดีเป็นมนุษย์จะเป็นเทวดาตลอดกันไปเรานี่เองเราไปเชื่อบุคคลชักจูงในทางที่ไม่ดีไม่ถูกต้องลาตะเสนาตั้งกันนั้นมาได้ตั้งใจบริจาคทานตั้งใจในการรักษาสิ่งห้า ตั้งใจรักษาในศีลอุโปสมตั้งใจในการบำเพ็ญความดีของตอนได้แนะนำสังสอนเสนาเทพบดีทั้งห้าและแนะนำสั่งสอนไพลาตะดอนตลอดกันไปเป็นนิจจการเมื่อเวลาเขาตายจากชีวิตนั้นแล้วเขาจึงได้ไปสู่ความสุขความจเจริญอันนี้เรียกว่าบุค คนผู้ที่ความลุ่มหลงงมง,งายของตนนางรุจยาคนนี้แต่ก่อนเคยบำเพ็ญบรารมีและเป็นคนรูปร่างที่สวยงามว่าจาหวานเป็นคนตีท้องและนางเจ้านางนายนางเศรษฐีพ่อข้านางเศรษฐีใดๆเข้ามาในการสีเครื่องประดับก็ต้องการแปลเป็นกันกิน พวกเหล่านั้นจะยินดีนำนาช่างทองก็ให้นาช่างทองกินตัวเจ้าของตัวเจ้าของก็กินนาช่างทองกินกันไปกินกันมาอยู่อย่างนั้นตลอดไปตายแล้วจึงได้ไปตกนกรกพ้นจากนรกได้มาเป็นผู้หญิงห้าร้อยชาชาสุดท้ายได้มาเป็นนางลุจจานั่นเองผู้ที่เป็นลูกของพญาอังกติราช พยาอังติราชคนนี้เมื่อมาได้สำเร็จนั้นเป็นอุลุเวลากัสปะแปลว่าพุทธองค์ได้เป็นทรมานในเมน่นนำในลันชลาปะอิชิมิคายาวันแคว้นของเมืองพราณสีอันอิตาลาตะเีนาอิตานั้นได้เกพ่พระเทวทัตผู้ความเห็นผิดของตนตลอดกันมา ผู้เสนาบดีผู้เบื้องตอน้นอันนั้นเป็นภาษาลีบุตรผู้เสนาทิบูดีผู้ผู้เป็นกุ๊กบอยนั้นทำกินนั้นได้เก่พระโมกขลาผู้ที่เป็นยาเสนาทิบูดีทางสามคนคนหนึ่งนั้นเป็นพระมหากัสสปะคนหนึ่งนั้นเป็นกาลุทายี คนหนึ่งนั่นอีกเป็นอนุลุษว่าอย่างนั้นเป็นหลืองลืมนิดหน่อยอันนี้แปลว่าผู้ชักจูงให้เล่นการพน,นันชักจูงให้กินเหล้าชักจูงให้หาสาวน้อยมาเสนาทางสามเพราะฉะนั้นในการที่พุติเจ้าของเรารักษาถิลนเป็นพรมหน่อยรอดจึงได้ตั้งขึ้นว่า ศีลปรมีสัมปันโนจิติโสภควาศีลอุปปรมีสัมปันโนจิติโสภควาศีลปรัมภปรมีสัมปันโนจิติโสภะควาศิลบริสุทธิ์ที่สุดที่ตัวของท่านเป็นพรมนารดศิลมีอำนาจสูงที่สุดในขราวท่านที่เป็นพรมนารด จึงได้ตั้งศีลบาลามีเป็นบาลามีของท่านในการบำเพ็ญมาตั้งแต่นึกในใจออกปรากปัถนาได้รับพยากรก์กันมาข่าวเป็นพรมนรดเป,ปรว่วาสินศีลบาลมีชินอันสูงลิสุดชินอันบริสุทธิ์ที่สุดของพรมนรดแต่ก่อนตัวของท่านได้รักษาศีลและการให้ทาน และการตั้งใจบำเพ็ญความดีของตนใ่ก่อนมาเบื้องหลังเมื่อเวลามาเกิดเป็นภูมินลอรอดพ่อแม่เป็นพรามผู้สูงที่สุดตนของตนเกิดขึ้นมาลูกชายขนเดียวมีลัศมีออกในภรก,กายและรูปร่างผิวพรรณวัน,นะงามที่สุดอันนี้เหลยกว่านได้เกะพบโ,โทูทิสัตภุติเจ้าของเราตั้งบำเพ็ญบารมี มาอย่างนี้อันบุคคลที่เกี่ยวเนื่องถึงกันประกันใดๆพวเกเรานี้แปลว่าเป็นบริษัทบริวารร่วมเป็นหมู่พักพวกกันมาเป็นกลุ่มเป็นกอ่อกันตลอดมาเป็นนิดบางชีวิตก็ต้องมีการผ่าทางังลืมหลงงมง,งายไปเป็นขั้งไปเป็นชาวไปตามธรรมดาจังเป็นบุตรชนตั่งเป็นอย่างนี้ตลอดไป อันนี้เราเรียกว่าศีลปรมีจึงขึ้นชื่อว่าศีเลนะสุขติงยันติบุคคลผู้ที่จะไปสู่สวรรค์ก็ต้องอาศัยศีลศีเลนรโภกสัมปทาโภคสมบัติคือสานิละหลางกายของคมนรอดและโภคสมบัติเครื่องใช้ส้อยในการเป็นมนุษย์ฐานะอันสูง นี่เรียกว่าสีเลนะโูประสัมปธาสมบัติของร่างกายเนึ่งรัศมีผิวพันวัน,นะรูปร่างอันสวยงามโภคสมบัติทางนอกใ้เก็กเขาของเงินทองฐานฐานะประการใดใดสีเลนะนิพุติงยันติผู้จะไปสู่พระนิพพานสินที่บริสุทธิ์รักษากันมาเป็นระดับ จนสามารถความดีชัยชนะจิิงความชั่วใดๆในใจของตนจึงได้สำเร็จมรรคผลเป็นพระอาหารหันต์เกิดขึ้นในชีวิตของตนที่เกิดมาพวกเราญาติน้องทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้หน้าที่ของตนทุกๆคนนั่นเองจะมีการเกิดต่อไปจะได้เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว,เตว์เป็นมนุษย์เป็นเทวดาไปตกนรกไปสู่สวรรค์ นาที่ของพวกเราอันจะดำเนินต่อไปสูงสูงต่ำต่ำชีวิตใดที่เราเกิดผัดพลั้งไม่ได้คบปะบัณฑิตชีวิตนั้นก็ต้องไปสู่นรกชีวิตใดที่ตัวของเราได้เกิดคบปะบัณฑิตชีวิตนั้นก็ต้องได้ไปสู่สวรรค์อันนี้เพ่อเรียกว่าเป็นบุตรชนต้องเป็นไปอย่างนี้ตลอดไปเป็นนิส จนตัวของตัวนั่นเองได้สำเร็จเป็นอริยะบุคคลแล้วพ้นจากนาลกพ้นจากตัด์พกกดพ้นจากเปรดพ้นจากผีมีหน้าที่เป็นเทวบุตรเป็นเทวดาระดับขึ้นไปเป็นพระอราหันต์ต่อไปภายข้างหน้านี่ให้เราคิดนึกในตัวของเราทุกคนให้นึกในปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ว่า บางวันใจของเราก็เกิดความยินดีสร้างบำเพินความดีของตนบางวันก็ขี้เกียจขี้ข้านไม่ต้องการทวนไหวพระสวดมนต์ก็กันเลกินแลลวก็นอนกันไปเน่นกันไปไม่รู้เรื่องรู้ราวมิจนาที่จนของตนเมาอยู่ตลอดไปเป็นนิดอันนี้ละเรียกว่าจิตของพวกเราคือ,อยังเป็นบุตรชน อันความชั่วใดๆดเข้ารบกวนใจของตนตลอดไปเป็นนิดและความคิดความอ่านในจิตของตนจึงไม่สว่างสวัยตนของตนจึงเป็นคนที่วิ่งไปตามกระแสเห็นความมืดทั้งหลายในโลกอันความมืดเหล่านี้ความกังวลเหล่านี้พวกเราเคยกวดกันมาในโลกจักที่พบกิชาติเราเป็นสัตว์ก็ต้องหากิน ไม่จะเรื่องตื่นขึ้นมาก็วิ่งหากินนกก็บ,บินหากินสัตว์ทั้งหลายก็หากินก็เรื่องกับกลัวความตายอยู่ทนนั้นเองในโลกเมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วก็หากินกันไปอยู่ตลอดเป็นนิดเหมือนชีวิตของพวกเราบัดเดียวนี้เองนี่จะให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าเมื่อเป็นเปรตเป็นผีก็สวยผลความทุกข์ลองให้ตลอดไปเป็นนิจจากการ เมื่อเป็นเทวดากระเพิดเพลินล่าเริงบันเทิงตลอดไปเป็นนิดไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นสุดอายุของตนก็จุติลงมาเกิดในโลกเมื่อเกิดมาแล้วก็ได้ชานะอันดีกระเพิดเพลินกันไปต่ำเรื่องก็ลุ่มหลงงมง,งายก็ต่ำลงไปนี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในตนของตนทุกคนบัดเดี๋ยวนี้ที่พวกเราเป็นบุตรชนเพราะฉะนั้นอาตมาได้แสดง ในศีละารมมีสำปนโนของพระพุทธเจ้าของเราที่ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้วให้เราทุกคนจงระลึกในใจิตในใจในชีวิตของตนทุกคนจะได้เป็นผลประโยชน์ของตนต่อไปภายข้างหน้าที่อาจจะมาได้แสงดงในศีละารมมีพอสุ้งคูณเกับละเวลาอีวังโกมีด้วยปกาลัสะนี อายุวัฒคโกนาวัฒคโกศริวัฒกูเยสวัตถคโกภารวัฒกูววนาวัฒกูสุขวัฒคโกโหตุสัพปธาอายุวัฒกาทนวัฒกาสิริวัฒกาเยสวัตถกาภารวัฒกาวนาวัฒกาสุขวัฒกาโหตุสัพปธาอายุวันโอสุขังพระลังขณะนี้ไม่ยังพันเตตบุตรสามะ Tahu kicap, ayang tahu ya.